เออ เฮ้ยอีหลากระเป๋าแค้นดีเว้ย เอาเรือผู้เรือละพอบืดก่อนเจียวเที่ยวเดินสื่นยางแล้วเรือเบจักกับคงขุมสูญเสียเสียวหายกะมีโยกกายโยกกายกายแกงเดือสันปีดันเรือศิลารุนจัดจำจนจำได้กะบังใส่มันสวยเจ้าพระเสทองเด็ดซองโอดีอุโนรองเอินเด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 ือโรเดือพี่นั่นเดือศิลาจัดน้องสองข้างห่างกันละกะบ้าแล้วรันแล้วรันดึงเดือประคงเดียวมอเล่เหลียวลำดูผู้พื้นยืนกลางดาวเขาได้พระเอิญสั่ง เอิญสั่ง เอิญสั่งเดือโรงเดือแร่เดือแม่เห็นสัพนอเจียวเหี่ยวไม่หุ้มให้ละกะเบิดต้องไม่หอมมวนจระจันมาลีวันแม่นจันใดดูแหลงดำดัวหัวนกมาทลัดไก่ดอกดูแลเดือแม่โรดองดอกตะบะรำดวนดวนอม เอาโยนลาโยนบ่ต้องเลี้ยว เอาเรือพอโดนดอกกุมส้มจะกระดังอาส้มลูกขาแม่นในดูดันคู่ดูกวงจูงจันคู่กะละดูดันซีเดอสินเดอโรเดอดอกเดอแม่จำปีดอกตั้งตามข้างบังทางหลับหำดอกตั้งหอมดอกตามใจตะบะคือรังหอมดอกข้างแม่นเดือดนำมะกะริงนำแหน่งผู้แตงใบอย่าไปคนเพ่งผู้รุนละปะขุนดูของดูของไปไม่บื้นเล่งไม่ป้าแปงปูนป้าเปสูงถึงถึงมุงบดมันมานี่แกงเล่งค่อยค่อยค่อยดูดอกสมังไม่ตุนตั้งละพอแม่นจุดเจียวส้มแล้วเรากายเก็บขันได้เขาเข็ดเขาคืนปิดลื่นลั่นดันดอยดูคอยคอยดูผู้มาละเป็นผาตั้งเล่นกันขิงควายขิงควายขิงควายได้เห็นโอรวนเลยตาเรือแม่วันสวยแล้วใหญ่พาน้องคอยเดิน โอ้ยล่ำไปล่ำมากก็เสียดายล่ำพี่น้องเอ้ยสั่งมาเถ่าไว้แท้ นี่ละคนเฮาเกิดมาแล้วธรรมดาเกิดแก่เก็บตายห้ามกันบ่ได้ขันหาพี่น้องต้องการมีการมีงานเด้อแม่เด้อเบาเลี้ยงสังขารคนเบาไปเบามากกันบ่อยากได้ฮอดเงินพลหาลังเทียกระไดนี่แหละพอเอ้ยเพิ่นมาสังขารขอนมันแปรไปปิ่นเปลี่ยนปลาดูคือตินเขียนคือเสียนจังเราปะเลวซาอยู่บ่เศร้าแรงและเศร้าปะตับเปลี่ยนเวียนหมุนปราบลูกบุญพยามันแข่งกันบ่มีอะไร คนอยู่ในโอนองโลกาเอ้ย ป่าหอคือจักเสือผูกคออาธิจารันโดยอปัสสวยสินบาจองจูงตันนามัวมืดมุ่งจะคือเมฆขินมะยากผู้ไข่เลลาสีฟ้าไปนี่มุมมีแต่คู่ลูกเจ้าคนเดียวเสด็จจากกากับโพเสขามบัดต้อยน้ำแม่กาแสจังบาลูกมาได้เดียวเรือคือละคนทุกละมีกรรมกรรับกินนอนสินต่างแล้วแต่บุตรเพื่อสั่งปังลังผู้ใดดอกคนเขาบอกบ่ได้ว่าคือดำ ดังอาราคอนว่าคือดำดังอาราคอน เด้อคนฟัง อุ้ยน้องเฮ้ย โอ้ยน้อง